หนึ่งสองสามน้องหมาตอบสี่นะครับ เราจะขออนุญาตทวนอีกสักทีหนึ่งเนาะเพื่อให้เข้าใจตรงกันเลยเนาะจะได้ไม่ตกหล่นกันนะครับท่าที่เรากำลังจะสอนตอนนี้นะครับคือท่า leader walk ชื่อเลยครับเดินแบบผู้นำเพราะฉะนั้นคือเราจะสอนให้เขาคิดแล้วเชื่อ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
เครียดจริงๆมันไม่ได้เครียดจากเรานะมันเครียดจากสิ่งแวดล้อม ไปห่างชี้ลงคือคิดนะครับธรรมดาปอมก็หางจะพันอย่างนี้ถูกไหมกลับหลังหันนะครับกลับหลังหันเบาๆให้เขาแค่เดินตามแล้วเราจะหันหลังกลับมาให้พี่โอเคผมล้อมนะจังหวะหนึ่งคืออย่างนี้นะถ้า standby ถ้าเตรียมเนาะฟุ๊บกลับหลังหันเลย ใช่แล้วเดินครับพี่เดินชี้นำใช่ ผมขอตรงนี้ เดินกลับมือ อ่าเขาตอบสี่หย่อนหย่อนพี่หย่อนเชือกนิดหนึ่งถูกพี่จะเห็นอะไรบ้าง eye contact ก็จริงนี้พี่จะเห็นว่าเขาหันไปอย่างเงี้ยร่วมมือกับพี่ห้าสิบแต่พอมันจะนั่งยอมแพ้พี่อ่ะร่วมมือแค่ห้าสิบ ต้องมีอาการความกลัวจะเห็นว่าหลังเขากล้องเป๊ะเลยนะเช็คดูว่าเขายอมแบบมีสติใช่ไหมถ้าใช่
มันนี่เก่งมาก
แตะหัวเขาสองที หนึ่งสองเข้าใจตรงประเด็นว่าและกระชับที่สุดว่าเนี่ยพอชมจริงแล้วก่อนที่จะเป็น step อื่น ที่ผมสอนไว้อย่างเงี้ยมีอะไรบ้างที่พี่ไปทำเกินทำขาดหรือทำเยอะขึ้นหรือทำผิดไหมที่จับเดินอย่างนี้ถูกไหมพี่ใช้วิธีห้ามเอา
ใช่ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นผมตีว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ แปดสิบ เดี๋ยวพี่ดึงเข้าไปข้างซ้ายมือครับดึงซ้ายให้อยู่ตำแหน่งซ้ายครับแล้วหย่อนถูก เนี่ยเห็นปะ มันวนลูปเองจริงๆพี่ตอนช่วงแรกๆผมว่าพี่สอนโคตรเข้มเลยเอาตรงหมาเฉลย เป๊ะ กลับ กลับไปที่เดิมครับแล้วพี่ก็ชมเสียงสูงว่าเก่งมาก
เก่งมาก
อ่าอันเนี้ยพี่จะเห็นว่าหูลู่คือการผ่อนคลายเชื่อฟังแต่ตอนเนี้ยมันร่วมมือเจ็ดห้า แต่ตอนเนี้ยผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่เขาจะร่วมมือไม่ร่วมมืออะไรก็ตามผมซีเรียสว่าเวลาที่พี่เดินเสร็จปุ๊บจังหวะที่พี่ต้องใส่ต่อเพื่อให้เขารู้สึกว่าพี่ control เขาได้ต่อเนื่องอ่ะพี่ดึงซ้ายมานิดนึงครับ ต่อต่อเนื่องมีไหมนะครับไปหางชี้ลงคือคิดนะถ้ากลัวคือหางเข้าก้นนะคิดอะไรไม่ออกถ้าใช้วิธีผมอยู่ซ้ายมือไว้ครับถ้า standby ไม่ต้องสั่งนั่งพี่อย่ากระตุกอย่ากระตุก ปล่อยเขาตกผลึกและคิดเองว่ายอมแพ้โดยธรรมชาติไปหางชี้ลงคือคิดนะครับถ้าปอมตัวนี้ยังร้ายอยู่หางไม่มีทางคิดมันต้องบกขึ้นกลางหลัง แต่คราวนี้มันขึ้นอยู่กับว่าพี่จะปฏิบัติต่อยังไงให้พี่มองไปเขาเป็นดินน้ำมันแล้วกันค่อยๆตบให้มันเข้า shape ที่พี่ต้องการไม่ต้องไปซีเรียสสมมติอยู่ในห้างนี้แล้วมันไม่นั่งพี่ไม่ต้องไปซีเรียสจริงๆอ่ะพี่อ่ะชนะเขาแล้วแต่ผมจะเรียก silent command คำสั่งที่ไม่มีเสียงเพราะเขาอยู่ในท่า standby ปะนั่งหมอบหรือ defense เอาใหม่นะพี่สั่งคอยขยับ กลับ แล้วก็ชมเป็นจังหวะครับ กลับ ชมเสียงสูงพอครับพี่เก่งมาก eye contact นี่ไงนี่อยู่นี่นะพี่นะพี่สั่งคอยอยู่ข้างหน้าพี่อย่างนี้นะกลับ
เก่งมาก ไป
ขยับ eye contact สวยกลับ ชม
มันโอ้ย
ขยับทุกกลับ ชมเสียงสูงครับ อันนี้จริงๆเราคือการต้อนนะ
มาก
แต่หัวสองทีครับพี่ หนึ่งทุนผมเป็นศูนย์อ่ะทุนผมเป็นศูนย์คืออะไร ไม่ได้เจอกันมานานอยู่สิ่งที่ผมกำลังเทสคืออยากรู้ว่าสิ่งที่พี่ไปใส่มาผมเลียนแบบท่าที่ผมสอนให้พี่ไว้อะเขาจะรู้สึกอะไรปลายหางชี้ลงคือคิดนะครับถ้าน้องหมามั่นใจในตัวเองพอผมจับปุ๊บหางจะเด้งขึ้นหลังทันทีแสดงว่าจริงๆอ่ะตอนช่วงแรกอ่ะพี่ใส่ใส่เข้มมากเลยนะน้องหมาเฉลยอ่ะ แล้วก็ตอนแรกอ่ะเจอผมแล้วเห่าเห็นปะผมก็ให้ก๊อปปี้ท่าท่าเป๊ะมากเลยโอ้หนึ่งสองแล้วกำลังหันช้าๆไม่ต้องรีบประเด็นคือเงื่อนไขคือให้อยู่ซ้ายแล้วก็อย่ากระตุกนะค่อยๆดึง น้องหมาตอบสี่อ่าร่วมมือห้าสิบเห็นปะ ไม่มีคำว่าบังเอิญคอย เก่งมาก คอย มองไม่เต็มนะ อ่ะเต็มแล้วเก่งมากลูกลู่นะครับค้างเลยเห็นไหม คอย เก่งมากครับมันนี่มันนี่คอยเปิดไก่เข้าหนีนะครับ เก่งมากลูกมันนี่คอย เก่งมากครับมันนี่คอย เก่งมากลูกมันนี่คอยแต่ลูกมือห้าสิบอะเลยดูเหมือนต้องเอี้ยวมองผมอะ เก่งมากลูกมันนี่คอย คอยมันนี่มาเร็ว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 มา แล้วก็พี่ก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าเขาตัดสินใจไม่มาประชดพี่สังเกตนะเขามั่นใจมากว่าเขาไม่ต้องมาก็ได้เพราะเห็นหูไหมจากลูกเงี้ยมาอย่างนี้เลย สามเหลี่ยมให้พี่ดึงเบาๆไว้ที่เวลาดึงนะครับให้พี่เอาสายขนานกับพื้นแล้วดึงเลย เก่งมากครับ บังคับเลยพี่สามทีพี่ต้องได้เนี่ย เล่นเฉยเลย เห็นไหมมันต้องชี้นำไอ้ตัวเนี้ยคือตัวเนี้ยผมว่าเขามองมองว่าไอ้การเรียกอ่ะพี่เหลี่ยมไปแล้ว เก่งมากครับ
บางทีเขามาบางทีเขามาแต่แสดงว่าเขารู้แต่เขา
รู้แต่ว่าเขาเขารู้ว่าพี่ไม่มีถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านนะ ไม่มีปัญญาบังคับมันอ่ะคือมันรู้สึกอย่างนั้นว่าพี่บังคับมันไม่ได้แน่ถ้ามันทำเฉยๆนะพี่ก็ไม่สามารถ